보고 싶어 보고 싶어요. 보고 있어도 보고 싶어요. 네 눈 속 난 헤엄치고 있어도 보고 싶어 계속 보고 싶어서 키스할 때도 눈 뜨고
สวัสดีค่ะ YuRiUkuri นะคะ ก็คลิปนี้นะคะทำขึ้นพิเศษสุดๆสำหรับรายการมาโชว์คลิปค่ะ คลิปนี้นะคะยูริจะมาสอนวิธีการทำผมสั้นง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องตัดผมกันนะคะ ปกติแล้วเนี่ยยูริก็จะเป็นคนผมยาวใช่ไหมแต่ก็มีบางช่วงที่อยากจะผมสั้น แต่ก็เสียดายผมไม่อยากตัดผมเลย จึงจะมาแชร์วิธีการทำผมสั้นแบบง่ายๆ แบบนี้ให้ดูกันค่ะ งั้นเราไปดูวิธีการทำผมทรงนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ปิ้ง
ค่ะก็จะเห็นว่ายูรินะคะผมยาวประมาณนี้เลยนะคะเราก็จะมาทำการซ่อนผมยาวของเรากันดีกว่าค่ะในเริ่มแรกนะคะใช้แกนม้วนผมขนาดเล็กๆหน่อยนะคะม้วนผมให้เป็นลอนทั่วหัวเลยค่ะก็พอม้วนลอนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำการยีผมกันเนาะนะคะ ก็นี่เลยนะคะม้วนเสร็จแล้วนะคะก็จะเห็นไหมว่ายีผมเสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะคะอีกข้างหนึ่งก็ยีให้เหมือนกันนะคะโดยใช้หวีซีกเล็กๆในการยีผมนั่นเองค่ะก็ยีให้ทั่วหัวเลยนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อยีผมเสร็จแล้วนะคะเราจะมาใช้กิ๊บดำอันเล็กๆแบบนี้ค่ะในการติดซ่อนผมกันค่ะเริ่มแรกนะคะม้วนผมเป็นเกลียวค่ะแล้วก็ตลบผมเข้าไปนะคะซ่อนผมไว้ข้างหลังอย่างนี้นะคะหรือข้างในค่ะใช้กิ๊บดำนะคะก็เหน็บเข้าไปข้างในแบบนี้เลยค่ะ อีกช่อหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะก็ม้วนม้วนม้วนตลบเป็นเกลียวแล้วก็ซ่อนไว้ข้างในแล้วก็ใช้กิ๊บดำหนีบเช่นเคยค่ะก็ถ้ารู้สึกไม่แน่นก็ใช้กิ๊บดำนะคะหนีบเข้าไปเรื่อยๆค่ะเราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนรอบหัวเลยนะคะ ข้างหลังนะคะก็ทำเช่นเดียวกันค่ะก็ทำเหมือนเดิมนะคะก็ค่อยๆม้วนนะคะแล้วก็ตลบกิ๊บเหน็บเข้าไปอย่างนี้ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการฉีดสเปรย์ล็อกผมของเราให้อยู่ทรงนานนั่นเองนะคะก็ฉีดสเปรย์นะคะให้ทั่วหัวเลยนะคะจากนั้นนะคะเมื่อฉีดสเปรย์เสร็จแล้วก็ใช้มือจับๆลอนให้อยู่ทรงนั่นเองค่ะเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ผมเป็นอย่างนี้เลยค่ะเห็นไหมเอ่ยแค่นี้ก็ได้ผมสั้นง่ายๆแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
ค่ะเป็นไงก็บ้างเอ่ยก็หวังว่าจะทำตามกันได้ไม่ยากนะคะก็ใครมีเทคนิคส่วนตัวอะไรก็เอาไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับตัวเองนะคะไม่จำเป็นต้องทำตามยูริเป๊ะๆทุกขั้นตอนเนาะแล้วก็วันนี้นะคะมีอะไรสงสัยขั้นตอนไหนนะคะเข้าไปคุยเพิ่มเติมกับยูริได้ในแฟนเพจค่ะลิงก์อยู่ข้างล่างแล้วนะคะไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามรับชมลากันไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
With you.